ทำไมนอนตรงนั้นดีแล้วป้อม ทำไม ขอชีวิตเหรอ กลัวฟ้าเหรอ ฝนตกนิดๆ หน่อยๆ แค่นั้นเอง จะกลัวอะไรเนี่ยฮะ ฮะ จะกลัวอะไร ก็อยู่ด้วยกัน จะกลัวอะไรเนี่ย ฮะ กลัวทำไม อุ้ย เอาแค่นี้นะ เดี๋ยวปิดประตู บ้านใครบ้านมัน น่า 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 อย่า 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 อยู่ข้างนอกแหละ เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน แค่นี้แหละ อ้าว ขอชีวิตนะ ขอชีวิตนะ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ ฝนตก <laughs> แค่นี้แหละ ไม่ต้องมาฮื้อเลย ทำไม ดื้อเนี่ย อยู่ข้างนอกดีไหมเนี่ย เอาใหม่ ขอชีวิตใหม่ <laughs> เออ มาแล้วมองหน้า ฝนตกหนักนะครับ บนไร่เราตกอย่างหนักเลยนะฮะ เจ้านี่กลัว กลัวฟ้าร้อง ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่หายสักที ฮะ บอกแล้วมันอยู่บนฟ้านู่น จะกลัวมันทำไม เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ